สวัสดีค่ะ จูเบอรี่ค่ะ วันนี้เรามาเวทเทรนนิ่งนะคะ ออกกำลังกายสร้างร่อง 11 นะคะ 4 ท่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ท่านี้จะเริ่มต้นจากท่า plank เลยค่ะ เกร็งหน้าท้องเข้าไว้นะคะ พลิกตัวนะคะ ยกแขนแล้วก็ยกขาขึ้นค่ะ ทรงตัวด้วยการเกร็งตัวนะคะ ทำข้างละ 10-20 ครั้งต่อเซตค่ะ มาต่อกันที่ท่าที่2นะคะ ท่านี้นี่ก็จะเป็นท่าประจำของการสร้างร่อง 11 เลยค่ะ plank twist ค่ะ ทำ 20-30 ครั้งต่อเซตนะคะ ท่าที่3ค่ะ เกร็งหน้าท้องเข้าไว้นะคะ ท่านี้จะนอนแล้วก็หลังติดพื้นนะคะ ยกแขนข้างขวาพร้อมกับขาข้างซ้ายนะคะ สลับกันนะคะ ยกขึ้นมานะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ให้ปลายมือกับปลายขาค่ะ สัมผัสกันนะคะ ขาไม่วางกับพื้นนะคะ ข้างละ 10-15 ครั้งค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ นอนลงนะคะ ยกขาขึ้นมาค่ะ หายใจออกเกร็งหน้าท้องยกตัวขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ทำ 10-15 ครั้งต่อเซตค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน
ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ พอทำได้เนาะ ก็อย่าลืมนะคะ รับประทานโปรตีนเสริมด้วยนะคะ จะได้สร้างกล้ามเนื้อแน่นๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ